ครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ เช้าวันหวยออกนะครับ ก็มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของลุง 92 นะครับ ลุง 92 เนี่ยเข้ามาหลายงวดแล้วครับ แต่งวดที่แล้วหลุดเนาะครับ ถ้าผู้ใดติดตามของขวัญฟ้าอยู่ก็สิคงสิรู้นะครับ ว่าลงประจำว่าลุง 92 เพิ่นให้เน้นๆ นะครับ บ่หลายคู่ครับ เพิ่นเพิ่งหลุดนี่แหละครับ นะครับ ก็พาไปชมรับฟังแนวทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เขียนตัวเลขให้คือเก่าล่ะครับ ตอนนี้ก็อยู่พี้แล้วครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ น้ำก็หลาย บรรยากาศกำลังดีครับ ข้าวกำลังงาม จักหน่อยก็ใส่เบ็ดนะครับ แนวทางของลุงนี่เนาะครับ เข้าแบบตรงๆ เลยนะครับ เพิ่นเน้นตัวใดนี่ออกตัวนั้นนะครับเนาะ แล้วสูตรคำนวณของเพิ่นนี่มาโดนแล้วครับ หลายสิบปีแล้ว แต่ก่อนเพิ่นก็ลงอยู่ครับ อ๋อ เพิ่นก็ให้ได้แค่ตัวเลข เพิ่นบ่ให้ถ่ายหน้านะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเดินดีเลยครับ พี่น้องอยู่ทางใดบ้างเนาะ นะครับ ผู้รับชมรับฟังขวัญฟ้าพาโชคนี่ อยู่ทางใดแน่ครับนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเลขนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขของลุง 92 นะครับ เห็นไหมครับ ลุง 92 ให้บนล่างเนาะครับ จับคู่ให้แล้วครับ 29 18 24 25 87 นะครับ สามตัวจับไปสองหางครับ 724 729 นะครับ นั่นแหละครับ เพิ่นเน้นไปที่เน้นๆ เลยนะครับ 29 นะครับ ตัวรองก็คือ 18 นะครับ เน้นสามตัวคือ 729 นะครับ เอาก็พิจารณานะครับ ลุง 92 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 65 บนล่างนะครับเนาะ มักจั่งตาม บ่มักกะผ่านนะครับ กะเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดอะครับ ธรรมดาเนาะครับเนาะ พิจารณาเอาครับ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดเนาะครับ อาจจะเข้าเลขดังหรือบ่เข้ากะพิจารณาเนาะครับเนาะ หรือพี่น้องมีตัวใดมักๆ แน่เนาะ พี่น้องก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับเนาะ เพื่อเอฟซีท่านอื่นเพิ่นมักนำ เพิ่นก็สิจัดไปนะครับเนาะ หรือพี่น้องมีตัวฝันดีๆ หรือจั่งใดนะครับ ก็ลงมาก็ได้นะครับเนาะ เพื่อเอฟซีท่านอื่นๆ สิได้ตัดสินใจการเสี่ยงทาย งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับ โค้งสุดท้ายของเช้าวันหวยออกนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับ คลิปนี้ขวัญฟ้าพาโชค ถ้าผู้ใดเข้ามาเนาะครับ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ขวัญฟ้าพาโชคเลยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับผม ขอให้รวยนะครับเด้อมื้อนี้ บรรยากาศกำลังงาม